กรมกิจการเด็กและเยาวชน โดยสถานสงเคราะห์เด็กหญิงจังหวัดสระบุรี ได้จัดทำโครงการเพชรน้ำหนึ่งมุ่งสู่นักกีฬาปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ โดยการจัดทำโครงการนี้เริ่มต้นจากสถานสงเคราะห์เด็กหญิงจังหวัดสระบุรี ได้มีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงดูเด็กในสถานรองรับอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเน้นการพัฒนาเด็กในแต่ละช่วงอายุ มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กในสถานรองรับ ตามแนวทางที่วางไว้ คือการสร้างความสำเร็จสู่เพชรน้ำหนึ่ง เพื่อให้เด็กในอุปการะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้ปรัชญา สร้างเด็ก สร้างคน ช่วยตน ช่วยชาติ จึงได้ดำเนินโครงการเพชรน้ำหนึ่ง มุ่งสู่นักกีฬาปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ภายใต้ชื่อทีม บ้านเด็กหญิงสระบุรี ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเด็กในอุปการะของสถานสงเคราะห์ ที่มีความสนใจเข้าร่วมฝึกซ้อมปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ มุ่งสู่การเป็นนักกีฬาปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเด็กในอุปการะเข้าร่วม สิบห้า คน ทำการฝึกซ้อมทุกวัน นำเด็กเข้าแข่งขันรายการชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงแชมป์เอเชีย จนเด็กได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย หนึ่ง คน เยาวชนทีมชาติไทย หนึ่ง คน และนักกีฬาสปอร์ตฮีโร่ของจังหวัดสระบุรี หนึ่ง คน เป็นตัวแทนจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ จนได้รับรางวัลระดับประเทศแล้ว สอง คน ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็ก หน่วยงาน และชุมชนเป็นอย่างยิ่ง
ก็คือเริ่มเริ่มต้นนะคะมาจากคือหนูเป็นคนที่แบบชอบเล่นกีฬาค่ะ แล้วก็คือตอนที่โค้ชรับสมัครใหม่ๆนะคะ ก็คือแบบอยากลองค่ะ เพราะว่ากีฬาประเภทนี้ไม่เคยเล่นมาก่อน ก็เลยลองเข้าไปค่ะ ก็ช่วงแรกๆนะคะ ก็จะแบบยากหน่อยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากค่ะ แต่ก็ก็ทนค่ะ ก็คือตัวเองอยากอยากปั่นอยากเล่นนี่ค่ะ กีฬาประเภทนี้มันอันตรายอยู่นะคะ แต่เราก็ต้องป้องกันโดยแบบใส่กัดแขนกัดขาพวกเนี้ยค่ะ เพื่อป้องกันร่างกายไม่ให้มัน เอ่อบาดเจ็บหนักเกินไป ก็คาดหวังที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ เพื่อเป็นตัวแทนจากทีมชาติไทยเนี่ยไปแข่งจากต่างประเทศ แล้วก็นำเหรียญนะคะ กลับมาให้ประเทศไทยค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชน มุ่งมั่นให้บริการสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่ผู้รับบริการหรือกลุ่มเป้าหมาย ตามกระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ ตลอดจนการคืนเด็กสู่ครอบครัวและชุมชน ได้ให้ความสำคัญในการเลี้ยงดูเด็ก ให้เป็นไปตามมาตรฐานการจัดสวัสดิการสังคม โดยมุ่งเน้นให้เด็กได้เจริญเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีพัฒนาการด้านต่างๆเหมาะสมตามวัย เลี้ยงดูเด็กให้เสมือนหนึ่งมีความเป็นอยู่ภายในบ้านตนเอง ได้รับความรัก ความอบอุ่น ได้รับโอกาสทางการศึกษา การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต สนับสนุนโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน